คนจะสับสนว่าความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องมีทุนทรัพย์เยอะๆหรือเรามีที่ดินมีสำนักงานจำนวนมากแล้วเราจะมีความยั่งยืนทางด้านธุรกิจแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับการบริหารจัดการให้เลือดใหม่กับเลือดเก่าเข้ากันได้นี่
อืม อืม
เป็นงานช้างเลยนะครับ เขาเชื่อมั่นแค่ว่าถ้าวิสัยทัศน์ฉันดีฉันโปรไฟล์มาดีคนต้องเชื่อฉันแน่ๆแต่
อืม ค่ะ เออค่ะค่ะ
ในสภาพความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า กับแอดนงนาถ หานวิไลค่ะช่วงนี้ก็จะพูดคุยกับทางดรณัฐสร เกตประภากร อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะวันนี้ชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุยเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจได้อย่างไรตอนนี้อาจารย์ณัฐสรอยู่กับเราในระบบซูมของรายการแล้วนะคะไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ background เป็น ยู ที ซี ซี นะคะ
ครับผมใช่ครับก็เป็น
ยู ทีซีซีคือ ค่ะ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยคืออะไรอะคะอาจารย์คะ
ครับจริงๆต้องอธิบายตั้งแต่ในส่วนของความยั่งยืนของธุรกิจคืออะไรเลยครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยครับ
ได้ค่ะ
ความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยคนมักจะสอบถามผมอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เขาไม่เข้าใจว่าความยั่งยืนของธุรกิจหมายหมายถึงอะไรแล้วเราต้องการที่จะเป็นยังไง ทีนี้ ความหมายสั้นๆแล้วก็ง่ายๆของความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยครับจริงๆแล้วมันก็คือการที่เราสามารถที่จะอยู่ได้ในเป็นระยะเวลานานนะครับแต่ว่าในการที่เราอยู่เป็นระยะเวลานานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆมันเหมือนกับเครื่องบินเนี่ยแหละครับว่า
ค่ะ
เราอาจจะมีเครื่องบินที่ดูหรูหรามากเลยแต่ว่าเครื่องบินนั้นจอดอยู่เฉยๆมันไม่สามารถทำตามฟังก์ชันที่มันควรที่จะเป็นได้งั้นหน้าที่ของเครื่องบินคือการที่มันจะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้บินแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับคนที่อยู่รอบข้าง
ค่ะ
หมายความว่า เราจำเป็นที่จะต้องสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารของเราด้วยว่าผู้โดยสารของเราเนี่ยเขามั่นใจนะที่เขาจะบินบนเครื่องบินลำนี้ รวมไปถึงแม้แต่คนที่อยู่บนดินเนี่ยครับเขาก็ต้องมีความมั่นใจด้วยว่าเครื่องบินนั้นจะไม่ตกลงมาใส่เขา เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นวิกฤตครั้งใหญ่เลยถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ดังนั้น จริงๆการที่เราเป็นธุรกิจเนี่ยครับมันหมายความว่าเราจะต้อง balance ความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นของผู้โดยสารของเราเองความเชื่อมั่นของคนที่
อือหือ
เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมทางตรงอาจจะเป็นคนที่ control ตัว airport อยู่ถูกไหมครับหรือว่าทางอ้อมเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่บนพื้นดินว่าเราสร้างความปลอดภัยให้กับเขาได้มากแค่ไหน
อือหือ ค่ะ
อย่างในสมัยก่อนเนี่ยครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ
อืมค่ะ ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วสมัยก่อนมันมีเครื่องบินที่ เรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยเครื่องบินคอนคอร์ด ถูกไหมครับ
อืม
ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสุดท้ายไม่ว่าเขาจะมีฟังก์ชันที่สามารถนำส่งผู้โดยสารไปด้วยความเร็วมากแค่ไหนเนี่ยครับ
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าเขาไปสร้างความรบกวนให้กับคนบนพื้นดินเพราะไอ้ความเร็วของเขามันทำให้คนบนพื้นดินได้รับผลกระทบทางด้านเสียงไปด้วย
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญในการที่ทำให้เครื่องบินคอนคอร์ดสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะนำขึ้นมาบินได้อีก
ค่ะ ก็เรียกว่าสูญ
เหมือนกันกับบริษัทเลยครับ
สูญสูญพันธุ์ไปแล้วเนาะสำหรับ
ถูกต้องเลยครับ
เครื่องบินนี้นะคะอืม
ดังนั้นเหมือนกับบริษัทเลยครับเรามีหน้าที่ในการ balance ความต้องการของคนต่างๆทั้งคนที่เป็น shareholder หรือคนที่เป็นผู้ถือหุ้นของเรา
อืม อืมอืม
รวมไปถึง stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เราไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา จะเป็นในส่วนของทางภาครัฐจะเป็นส่วนของภาคชุมชนภาคประชาสังคมที่เราไปเกี่ยวข้องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับคนที่เราไปเกี่ยวข้องเหล่านี้เขาจะส่งผลทำให้เราเกิดความสามารถในการต้านทานกับวิกฤต
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งวิกฤตเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาได้จากวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นโควิดแบบนี้
อืม ใช่ใช่ค่ะ
หรือวิกฤตทางด้านสังคมถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่าคนถ้าคนเขาเห็นว่าเรารวยมากเกินไปหรือคนเขาเห็นว่าเอ๊ะเราเอาเปรียบคนอื่นมากเกินไป
อืม
สุดท้ายสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนก็จะรวมตัวกันประท้วง
อืม
อ่าแค่คนเขามาปิดหน้าโรงงานเรา สักพักหนึ่งมีนักข่าวมีอะไรมา
ค่ะ อืม
บริษัทนั้นสามารถปิดไปได้เลยนะครับ
ขยายความขยายกระจายไปทั่วเลยนะคะคันนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยอืม
ถูกต้องเลยครับหรือแม้แต่วิกฤตทางด้านสิ่งแวดล้อมเองก็ตาม
ค่ะ อืม
ที่เราไปส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ได้เนี่ยครับเราก็จะไม่สามารถที่จะเติบโตในระยะยาวได้ทำให้
ค่ะ
ความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำให้เป็นจริงขึ้นมาได้เลย เพราะเราล้มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม อืมหืม
ดังนั้น
ค่ะ
คนจะสับสนว่าความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องมีทุนทรัพย์เยอะๆหรือเรามี
อืม
ที่ดินมีสำนักงานจำนวนมากแล้วเราจะมีความยั่งยืนทางด้านธุรกิจ
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับเพราะว่าเราเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทโกดักบริษัทโนเกียหรือบริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆที่เขามีเงินจำนวนมหาศาลเลยแต่สุดท้าย
ค่ะ อืม
เขาก็ไม่สามารถที่จะเติบโตหรือว่ายั่งยืนในระยะยาวได้
ค่ะ
ทีนี้
อือหือ
พอเรามาดูครับว่าเอ๊ะทำไมบริษัทเหล่านี้เนี่ยซึ่งเขามีทุนทรัพย์จำนวนมหาศาลเลยหรือว่ามีเอ่อ market share มีลูกค้าจำนวนมหาศาลที่เป็นแฟนคลับของเขางั้นคนจะบอกว่าอันนี้คือทรัพยากรที่สำคัญมากแต่ว่าทำไมเขาถึงล้มละลายลงไปได้หรือเขาออกไปจากตลาดลงไปได้
อืม อืม
อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับที่เรานำมาถามตัวเองจนกระทั่งเราค้นพบว่าอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วปัจจัยที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร
โอ
เพราะเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เรากำลังบอกว่าคนที่อยู่ภายในองค์กรของเรา
้ ค่ะ
จะ ไปในทิศทางที่ผู้บริหารบอกไหม หรือคนในองค์กรของเราจะขัดแย้งกับผู้บริหารตลอดเวลา
อืม อืม
ดังนั้น
อืม
ต่อให้เรานำเอาผู้บริหารที่มีความสามารถที่สุดเลยผมอาจจะจ้าง ซี อี โอ มาจาก Microsoft เลยก็ได้มาทำงานกับเราที่บริษัทที่เมืองไทย แต่ปรากฏว่า ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อยู่ดีเพราะเวลาเขาพูดภาษาของเขาออกมาหรือพูดกลยุทธ์ของเขาออกมา คนในองค์กร อาจจะ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ พูดอะไร ไม่เห็นด้วยเลย
อืม ค่ะอาจจะแบบคนละดี
ไม่เอา
เอ็น เอ กันคนละพวกกันเข้ากันไม่ได้
ถูกต้องเลยครับมันมีปัจจัยในเรื่องของการเมืองภายในองค์กรเองมันมีเรื่องของการสะสมของทุนมนุษย์ว่าทุนมนุษย์ที่เรามีอยู่เขาพร้อมในการที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน
อืม อืม
งั้นจากการศึกษาของเราเนี่ยครับแม้แต่โรงงานขนาดใหญ่มากๆเราเคยเห็นนะครับว่าซื้อเครื่องจักรมาเป็นร้อยล้านเลย
ค่ะ
แต่วางอยู่เฉยๆแล้วผมก็ถามเขาว่า
อ่า ไม่ได้ใช้งาน
ถูกต้องเลยครับ
อืม
หรือแม้แต่เรานำเอาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆเลยมา มาใช้ในองค์กรแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนภายในองค์กรเลือกที่จะไม่ใช้ล่ะครับ
ค่ะ อืมมันก็สูญเปล่า
เขามีข้ออ้างร้อยแปดเลยครับ
อืมค่ะ
ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากใช้อ๋อมันไม่ดีอย่างนั้น
อืม
เนี่ยมันไม่สะดวกเลยผมว่าแบบนี้ดีกว่านะ
<chuckles> ค่ะ อ่าฮะ
อ่าแล้วเขาก็จะยึดติดกับวิธีการเก่าๆของเขาซึ่งทำ
อืม
ในขณะที่คนอื่นในตลาดกำลังไปกล้องดิจิตอลกันหมดละ
อืมอืม
โกดักบอกว่า ผมว่ากล้องฟิล์มแหละมันคลาสสิกดี
อืม แล้วไง
อ่
<laughs> ตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอยู่ไม่ได้นะกล้องฟิล์มอืม
ถูกต้องเลยครับ ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่เราเจอในองค์กรหลายๆองค์กรโดยเฉพาะองค์กรที่เก่าแก่ครับ จะมี คนที่บอกว่าในสมัยก่อนเคยประสบความสำเร็จมาอย่างไร
อืม
ซึ่งเราต้องเคารพนะครับว่าในสมัยก่อนเราประสบความสำเร็จมาได้ยังไงว่าเขาเป็นตำนานของบริษัทได้ยังไง แต่ถ้าเรามองถึงอนาคต
ค่ะ
เขาจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปถึงในอนาคตด้วย นั้น
อืม
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการวัฒนธรรมองค์กรของเราให้เกิดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวออกไปได้
ค่ะ อืม อืม
พอเรามาพูดถึงความสามารถในการแข่งขันเนี่ยครับจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆเลยครับว่าเอ๊ะความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรกันแน่
อืม ค่ะ อืม
อ่า
เกิดขึ้นจากอะไรกันบ้างมันมีหลายปัจจัยเลยนะคะ
แล้ว ครับ มันมีหลายปัจจัยมากเลยครับที่นำมาสู่ความสามารถในการแข่งขันบางคนบอกว่าฉันมีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยหรือฉันมีสาขาอยู่ทั่วโลกเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราเห็นร้านถ่ายรูปมีสาขาเต็มไปหมดเลยแต่ทำไมสุดท้ายแล้วสาขาเหล่านั้นไม่ได้นำมาสู่ความสามารถในการแข่งขันของเขาเลยแต่กลับกลายเป็นว่าเขาค่อยๆปิดตัวลงไป
อืม
หรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันเองก็ตามครับที่ดิจิตอลเข้ามา กลายเป็นว่าความสามารถในการแข่งขันเมื่อสมัยก่อน กลายมาเป็นภาระในสมัยนี้
อืม
เราเห็นแบงก์ปิดตัวกันเป็นจำนวนมากเลยครับแต่เป็นสาขา
ค่ะ ปิดสาขาใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
และเราก็เห็นว่าเขาต้องค่อยๆเปลี่ยนออกไปแต่มันมีเรื่องของการที่เราถ่ายเลือดออกไป และมันมีเรื่องของการที่เรานำเอาเลือดใหม่เข้ามาการบริหารจัดการให้เลือดใหม่กับเลือดเก่าเข้ากันได้นี่
อืม
เป็นงานช้างเลยนะครับ
อืมก็เรียกว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้บริหารระดับสูงใช่ไหมคะ
เป็นโจทย์ใหญ่ของผู้บริหารระดับสูงมากๆเลยครับว่าเราจะทำยังไงให้พนักงานที่อยู่กับเรามาก่อนหน้านี้เนี่ยครับ
อืม ค่ะ
กับพนักงานคนใหม่ที่เรารับเข้ามาเขาสามารถจูนกันติดได้
ค่ะ
ดังนั้นเราจะต้องหาสิ่งที่มันคอมมอนกันหรือว่าสิ่งที่มันเหมือนกันเป้าหมายที่เขามองเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
เขาอาจจะมาจากคนละทิศคนละทางเลยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป้าหมายของเขา
ต้องเป็นเป้าหมายเดียวกันมองเหมือนกันไปสู่จุดหมายเดียวกัน
เป็นอันเดียวกัน
อืม
ถูกต้องเลยครับเราจะมาถึงส่วนผสมที่เหมาะสมมากที่สุดได้ครับนั่นก็คือส่วนผสมที่บอกว่าคนรุ่นใหม่จะนำเอา
ค่ะ ค่ะ
ความเชื่อใหม่ๆจะนำเอาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามา ในขณะเดียวกันคนที่อยู่มานานและมีประสบการณ์สามารถที่จะนำเอาประสบการณ์ของเขาว่า ถ้าคนเดินเข้ามาแบบนี้นะคุณต้องระวังนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเอ่อเป็นสิบแปดมงมงกุฎได้แน่นอน
อืม อืมอืม
อ่าต้องระวังตัวดีๆนะอันนี้คือ
ค่ะ
สิ่งที่คนรุ่นใหม่
เขามีประสบประสบอ่าคนรุ่นเก่ามีประสบการณ์เอาประสบการณ์มาผสมผสานกับคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามีความล้ำสมัยใช้เทคโนโลยีเป็นมีความคิดใหม่ๆที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงองค์กรให้อยู่รอดใช่ไหมคะอืม
บางทีไม่มีประสบการณ์ อาจจะไม่เห็น ถูกต้องเลยครับนั่นคือสิ่งแรกที่เราเรียกกันว่าวิสัยทัศน์ครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นหน้าที่ของผู้บริหารที่สำคัญมากๆเนี่ยครับคือการวาดภาพในอนาคต
อืม
ว่าองค์กรจะเดินไปในทิศทางไหนให้เห็นอย่างชัดเจน
อืม
โดยเป็นการเห็นร่วมกันไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นรุ่นใหม่
ค่ะ
เขาจะต้องเห็นภาพเดียวกันว่านี่คือสิ่งที่เรากำลังจะไปนะ แล้วหลายๆองค์กรนะครับที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีผมเห็นเขาทะเลาะกันเยอะมากเลยครับในห้องประชุม
อืม ใช่ใช่
แต่ในท้ายที่สุดแล้ว เขาออกมาแล้วเขาก็ยังไปกินข้าวเฮฮากันอยู่ เพราะว่าในการทะเลาะกันตรงนั้นเนี่ยครับเป็นการ
อืม
พูดคุยกันเพื่อที่จะหาจุดมุ่งหมายอันเดียวกันทำยังไงให้เราไปสู่จุดมุ่งหมายอันนั้นเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้และปลอดภัยกระจายความเสี่ยงไม่ให้เกิดความเสี่ยงมากจนเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เวลาเรานำเอาคนเข้ามาคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยครับจริงๆแล้วผมเห็นบริษัทจำนวนมากเลยนะครับที่นำเอาคนใหม่ๆเข้ามาเสร็จแล้วเราละเลยเขาครับ
อืม
เราคิดง่ายๆแค่ว่าเราสามารถที่จะไปหา talent หรือเราสามารถที่จะไปหาคนเก่งๆมาได้จากการที่เราจ้างเขาด้วยเงินจำนวนมาก
อืมค่ะ
อ่าแต่ว่าพอเราจ้างเขาด้วยเงินจำนวนมากแล้วเนี่ยครับเราลองมาดูสิครับว่าถ้าเราจ้างคนด้วยเงินจำนวนมากหลายๆคนหลายๆคนหลายๆคนต้นทุนของบริษัทของเรานี่มหาศาลเลยนะครับ
ก็จะพุ่งเลยนะคะค่ะค่ะ
แล้วในท้ายที่สุดแล้วเราต้องมาดูว่าการที่เราจ้างคนนั้นเข้ามาเขาสามารถที่จะหาผลประโยชน์หรือว่าเขาสามารถที่จะ return กลับมาเป็น รายได้ของบริษัทได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าผู้บริหารหลายๆคนครับ
อืม อันนี้คือเรียกว่าคือการผู้บริหารระดับสูงจะต้องบริหารคนเก่ง ในองค์กรให้ได้เพื่อที่จะให้เขาได้ ได้ได้สามารถที่จะ utilize ต่างๆออกมาให้กับองค์กรได้
ถูกต้องเลยครับและ
อืม ค่ะ
คนคำว่าคนเก่งเนี่ยแหละครับเป็นคีย์สำคัญมากที่สุดเลยว่าเรากำลังมาพูดกันว่าเอ๊ะแล้วในการที่เราจะนำคนเก่งเข้ามาได้เนี่ย
อ่าฮะ
จะต้องทำยังไง
ทำยังไงค่ะ
ดังนั้นผู้บริหารมักจะบอกเลยครับว่าโดยเฉพาะผู้บริหารที่เป็นบริษัทระดับนานาชาติเขาจะบอกเลยครับก็โทรไปหา Headhunter สิ
อืมซื้อตัวมาเลย
แล้วก็บอกให้เขาไปหาคนเก่งๆมาซื้อตัวมาเลยจ่ายเงินมาเยอะๆอ่าแต่ในความเป็นจริงเนี่ยครับหลายๆครั้งนะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาไม่สามารถที่จะฟังก์ชันงานได้เต็มที่เนื่องจากว่าพอเขาเข้ามาปุ๊บเจอการเมืองภายใน
อ่า ค่ะ อืม
ซึ่งคน เก่าๆที่อยู่ภายในองค์กรอยู่แล้วไม่ยอมรับบ้าง
นะ ค่ะ ใช่ค่ะว่าเขาเขาว่าการเมืองภายในองค์กรนี่เป็นเรื่องคลาสสิกมากๆเลยนะคะที่ว่าท้าทายความสามารถของผู้บริหารจริงๆนะคะรวมถึงคนที่เข้ามาใหม่ด้วยที่จะต้องปรับตัวยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็พอมาเจออะไรแบบนี้ปั๊บมันก็เหมือนกลายเป็นแบบเป็น barrier กลายเป็นอุปสรรคต่างๆนะคะค่ะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับดังนั้นเราอาจจะต้องมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถที่จะปรับวัฒนธรรมองค์กรของเราตรงนี้ได้เนี่ยและคนที่เราจะจ้างมาใหม่ด้วยเราจะต้องมีกระบวนการนะครับในการที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเข้ากับคนใหม่ๆภายในคนเก่าๆภายในองค์กรตรงนี้ได้ด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่แค่ว่าเราเอาคนที่บอกว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงอย่างเดียว
อืม
แต่ฉันจะเปลี่ยนแปลงคนเดียวโดยที่ไม่เอาคนเก่าๆไปกับเขาด้วยถ้าอย่างนี้เขาจะไม่ได้รับการยอมรับ
อืม อืม น่าจะ ไม่รอด ค่ะ
และเขาจะสูญเสียปัจจัยอันแรกของการเปลี่ยนแปลงไปเลยครับนั่นก็คือคำว่า trust หรือว่าความเชื่อมั่น
อืมอืม
เราลองนึกดูสิครับว่าจริงๆแล้วความเชื่อมั่นเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะครับ และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับการบริหารความเชื่อมั่นภายในองค์กรขนาดนั้น
ค่ะ อืม
เขาเชื่อมั่นแค่ว่าถ้าวิสัยทัศน์ฉันดีฉันโปรไฟล์มาดีคนต้องเชื่อฉันแน่ๆแต่
อืม ค่ะ เออค่ะค่ะ
ในสภาพความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถูกไหมครับ
ใช่ ค่ะ
มันผ่านการบริหารจัดการและผู้บริหารควรจะต้องรู้ครับว่าค่านิยมของคนเนี่ยครับมันมาจากสามมันมาจากสามแบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยครับเราเรียกว่า personal value หรือว่าค่านิยมส่วนตัวคือรสนิยมส่วนตัวเลยครับ อ่าซึ่งอันนี้เป็นปัจเจกมากๆเลย อย่างที่สองคือ national value หรือ คนภายในประเทศนี้เนี่ยมีความคิดหรือการมองอะไรบางอย่างเป็นแบบไหนบ้าง อ่าอันนี้เป็นอันที่สองที่จะมีส่งผลต่อค่านิยมนะครับดังนั้นเราถึงเห็นว่าคนต่างชาติกับคนไทยบางทีทำงานร่วมกันแล้วมีปัญหา
อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะจูน
นะ อืม
ค่านิยมตรงนี้ได้
เข้ากัน ค่ะคิดกันคนละแบบคนละสไตล์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับและค่านิยมแบบที่สามคือ institutional value หรือว่าค่านิยมระดับองค์กร นี่คือสิ่งที่เรานำเอาเขาเข้ามาแล้วเราจะต้องสร้างค่านิยมตรงนี้ให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้ นะครับและเขาจะต้องเข้ากับค่านิยมตรงนี้ได้
ค่ะ อืม
งั้น
อืม
ไอ้กระบวนการตรงนั้นเนี่ยครับช่วงเวลาสี่ปีแรกที่เขาเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่สุดเลยครับ จากการศึกษาเนี่ยเราพบว่าคนใช้เวลาสี่ปีในการตัดสินใจว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไง
อืม โอ้
เขาจะตัดสินใจเลยครับว่าฉันจะอยู่ในองค์กรนี้ต่อและฉันก็จะทำงานสบายๆแบบที่
ค่ะ
โอ้องค์กรนี้สบายจังเลยและฉันก็จะอยู่องค์กรนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้หวังว่าจะมีความก้าวหน้า
อืม
แค่อยากที่จะอยู่แล้วก็รอรับเงินเดือนตอนสิ้นเดือน
อืมค่ะ
แต่ในทางกลับกันองค์กรที่ยั่งยืนครับปรากฏว่าเขาพยายามที่จะ ทำให้ช่วงเวลาสี่ปีตรงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด สำหรับคนและเป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า
อืม
ritual หรือว่าสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น
อืม
เอ่อเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเกิดการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเขาเรียนจบมาเขาอาจจะเรียนจบมาจากอเมริกาเขาอาจจะเรียนจบมาจากอังกฤษแล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้ทันทีเลย
ค่ะ อืม
แต่มันเป็นเรื่องของ
อืม
ritual ที่บอกว่าคุณจะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ตอน
อืม
เช้าๆคุณอาจจะหรือตอนช่วงบ่ายคุณอาจจะเปิดฟังวิทยุแล้วก็ฟังว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้เนี่ย
อืม
โลกธุรกิจมันเป็นยังไง
อ่าฮะ
เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเราสติ๊กอยู่กับสิ่งที่เราเรียนรู้มาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ เอ่อมันอาจจะใช้ได้ไม่หมดละใช้ความรู้เก่าอาจจะใช้ไม่ได้ในปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะอยากให้อาจารย์สรุปสุดท้ายว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจะสร้างความยั่งยืนให้ธุรกิจได้อย่างไรสั้นๆค่ะอาจารย์จะเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเองค่ะ
ในในห้องเรียน
ค่ะ
ครับก็ความจริงๆตัววัฒนธรรมองค์กรเนี่ยครับมันสามารถที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจได้โดยที่ผู้บริหารต้องคิดก่อนอย่างแรกเลยครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการวัฒนธรรมองค์กรได้อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริหารชอบเถียงกันมากเลยครับว่าวัฒนธรรมองค์กรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหมหรือวัฒนธรรมองค์กรเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเป็นคน
อืม
ตั้งใจในการบริหารจัดการมันโดยที่เรามีผู้บริหารเป็นศูนย์กลางนะครับและสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่เราไปพิสูจน์มาแล้วจากการศึกษาองค์กรใหญ่ๆอย่าง
ค่ะ
เอส ซี จี ไทยเบฟ หรือว่า Central ซี พี โอ นั่นก็คือสิ่งที่เราบอกว่าผู้บริหารต้อง act as a role model หรือว่าการทำตัวเป็นแบบอย่างถ้าเราอยากจะให้ปูเดิน
อืมค่ะ
ปูเดินเฉียงเราเดินเฉียงเขาก็เดินเฉียง
ค่ะ แม่ปูสอนลูกปู
เราเดินตรงเขาก็เดินตรงครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผู้บริหารจำเป็นที่จะต้อง ดูอยู่ส่วนนี้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อืม ค่ะเป็นผู้บริหารก็สำคัญมากๆเลยนะแต่ขณะเดียวกันเรื่องของการที่จะ ทำให้เกิดความยั่งยืนของธุรกิจได้นี่ก็คือเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมองค์กรอย่างมากเลยนะคะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวไว้มีการศึกษาใหม่ๆเพิ่มเติมเดี๋ยวชวนอาจารย์มาพูดคุยใหม่นะคะวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยแล้วก็เป็นความรู้ที่สามารถที่จะไปเอ็กซ์ไซส์หรือว่าเอาไปใช้ในองค์กรธุรกิจได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล